สวัสดีค่ะทุกๆคน สูตรอาหารที่แม่ครัวทำมาแนะนำทุกๆคนวันนี้ก็คือ เมนูแตงกวาผัดไข่ค่ะ ส่วนผสมที่ใช้ในเมนูนี้มีไม่มากค่ะ เราสามารถหาซื้อได้ตามแถวตลาดแถวบ้านเราง่ายๆค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าแตงกวาผัดไข่สูตรนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างค่ะ เริ่มแรกให้เตรียมแตงกวา สามร้อย กรัมค่ะ เมื่อมีแตงกวาแล้วให้เอาแตงกวาไปปอกเปลือก และล้างน้ำแตงกวาให้สะอาดก่อนค่ะ แล้วเราก็เอาแตงกวามาหั่นเป็นชิ้นๆ ไม่หนามากและไม่บางมากนะคะ ต่อมาเตรียมกระเทียมสับ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยคือเตรียมไข่ไก่ สอง ฟองค่ะ พอเตรียมของเสร็จแล้วให้ยกกระทะขึ้นตั้งไฟแรงค่ะ ใส่น้ำมันสำหรับทำอาหารลงไปในกระทะค่ะ แล้วเราก็รอให้กระทะและน้ำมันร้อนก่อนค่ะ พอกระทะและน้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้ใส่กระเทียมสับลงไปในกระทะค่ะ ผัดกระเทียมให้ส่งกลิ่นหอมทั่วบ้านไปเลยค่ะ และให้ดูว่ากระเทียมเริ่มมีสีเหลืองนิดๆ แล้วเราก็ค่อยใส่ไข่ลงไปค่ะ ให้ใช้ตะหลิวเจาะไข่แดงให้แตกค่ะ แล้วเราก็รอให้ไข่เซ็ตตัวเกือบสุกค่ะ ในระหว่างนั้นให้ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ และค่อยๆใช้ตะหลิวผัดส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้ถึงเวลาใส่แตงกวาที่เตรียมไว้ลงไปในกระทะแล้วค่ะ ผัดส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันดีจนกระทั่งแตงกวาเกือบสุกค่ะ ให้ปรุงรสผัดแตงกวาของเราด้วยซอสปรุงรสค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ และใส่น้ำตาลทรายค่ะ เมื่อแตงกวาสุกแล้วให้ใส่ซอสน้ำมันหอยค่ะ ใส่พริกไทยป่นค่ะ และใส่น้ำค่ะ หลังจากนั้นผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ชิมรสชาติผัดแตงกวาของเราให้ถูกใจ ขาดเหลืออะไรก็ใส่เพิ่มได้ค่ะ ตอนนี้แตงกวาผัดไข่เมนูกับข้าวทำง่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่ครัวฝากทุกคนกด ซับสไครบ์ ช่องหิวให้ด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ